อ่าส่วนใหญ่น้องตอบถูกนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สี่ถามว่า เด็กอายุห้าปีนะคะคำพบก้อนในช่องท้อง และพบว่าก้อนขนาดโตขึ้น แล้วก็ชัดขึ้น มีปัสสาวะเป็นเลือดนะคะ รับประทานอาหารได้น้อย เป็นมาประมาณหนึ่งเดือน ผลตรวจ ไอ วี พี พบว่า ไตข้างขวาขนาดใหญ่กว่าไตข้างซ้าย อ่ะ ไตเนาะ อืม ไตใหญ่ขึ้น เจาะเลือดไปนะคะ ฮีโมโกลบินได้เก้า ฮีมาโตคริตได้ยี่สิบแปดนะคะ แล้วก็ platelet นะคะ ได้ สองแสน body temp ได้ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ บี พี นะคะ ได้ หนึ่งร้อยสิบ หกสิบ นะคะ ชีพจรได้ เก้าสิบแปด แล้วก็อัตราการหายใจนะคะ ได้ สามสิบ การพยาบาลที่เหมาะสมที่สุดคือข้อใด กอไก่บอกว่าสังเกตภาวะเลือดออกง่ายหยุดยาก ขอไข่บอกว่าจัดผู้ป่วยเข้าห้องแยก คอควายบอกว่าแขนแขวนป้ายห้ามคลำท้อง งองูบอกว่าวัดความดันโลหิตทุกสี่ชั่วโมง อ่า ข้อนี้ตอบอะไรดี ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่บิวตี้จะพยายาม อ่า ก็สำหรับใครที่อยากติดตามพี่บิวตี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา biwtynurse แล้วก็มี YouTube ไอ จี TikTok Twitter นะคะ ชื่อว่า Beauty Underscore Nurse ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Beauty ด้วยนะคะ ก็สำหรับข้อนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ออกบ่อยมากๆนะคะเขาถามว่าเด็กคนนี้นะคะ ซึ่งอายุห้าปีเนี่ยคำพบก้อนในช่องท้องอ่ะแสดงว่าในช่องท้องต้องมีปัญหาอะไรแหละ แล้วก็บอกว่าก้อนเนี่ยขนาดโตขึ้น แล้วก็ มีปัสสาวะเนาะเป็นเลือดนะคะ รับประทานอาหารได้น้อยเป็นมาหนึ่งเดือน ปรากฏว่าเขาไปตรวจ ไอ วี พี มา พบว่าไตข้างขวาใหญ่ แสดงว่าไตข้างขวาต้องมีอะไรสักอย่างนะคะ ก็คือ คนนี้เนาะน้องเขาเป็นมะเร็งมะเร็งที่ไตนะคะ ก็ตรวจไปนะคะ ปรากฏว่าฮีโมโกลบินได้เก้า hematocrit ได้ยี่สิบแปดนะคะ platelet ได้ สองหมื่น เนาะก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะ บางทีขีดได้ยี่สิบแปดนี่เขาถือว่ารับได้นะคะ ไม่ได้ให้เลือดไม่ได้อะไรเนาะ body temp นะคะได้ สามสิบเจ็ดจุดแปดอ่ะมีไข้ต่ำๆนะคะอ่า บี พี นะคะได้หนึ่งร้อยสิบ หกสิบอ่ะ บี พี ก็ดีเนาะ stable ดีนะคะ heart rate ก็ถืออยู่ในค่าปกติอยู่นะคะ เขาถามว่าการพยาบาลที่เหมาะสมที่สุดเหมาะสมที่สุดนะคะ ก็ดูโจทย์เป็นหลักเลยที่ Beauty Highlight ให้ คือข้อใดนะคะกอไก่บอกว่าสังเกตภาวะเลือดออกง่ายหยุดยากนะที่ Beauty บอกนะคะ platelet นะคะ ถ้ากรณีที่น้อยกว่า ห้าหมื่น เราถึงจะค่อนข้างกังวลนิดนึงเรื่องเลือดเลือดออกนะคะ เราถึงจะเข้าสู่ภาวะการสังเกตเนาะ ส่วนขอไข่นะคะ บอกว่าจัดผู้ป่วยเข้าห้องแยกนะคะ อันนี้มีค่า เอ เอ็น ซี มาไหม ไม่มีแสดงว่าไม่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ข้อควายนะคะ บอกว่า แขวนป้ายห้ามคลำท้องอ่าซึ่งปกติแล้วนะคะ เราก็จะแขวนป้ายห้ามคลำท้องเนาะซึ่งในกรณีที่ผู้ป่วยนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเป็นมะเร็งไตนะคะ เราก็จะมีการแขวนป้ายห้ามคลำท้องเนาะ แล้วก็งองูนะคะ บอกว่าวัดความดันโลหิตทุกสี่ชั่วโมง อันนี้เราวัดปกติอยู่แล้วเนาะเพราะปกติเราขึ้นเวรเช้าแปดชั่วโมงก็จะวัดสองครั้งก็คือวัดทุกสี่ชั่วโมงนะคะ ซึ่งข้อที่ถูกที่สุดนะคะก็คือคอควายนะคะ ก็คือแขวนป้ายห้ามคลำท้อง เพราะอะไรคะพี่บิวตี้ถึงห้ามคลำนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราไปคลำนะคะจะทำให้มะเร็งนะคะ มันแพร่กระจายได้เนาะเขาก็เลยงดหรือว่าห้ามคลำท้องนะคะ ที่สำคัญเลยคือต้องพยายามบอกกับคนอื่นเนาะบางคนไม่รู้ไงอยู่ๆไปเฮ้ยทำไมท้องดูโตจังอะไปคลำจบและชีวิตนะคะ